อ่ะโอเคนะครับ ก็เข้ามาอยู่กับช่องคลอโรฟิลนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการจับสัตว์เลี้ยงกันนะครับ ก็เงื่อนไขการจับสัตว์เลี้ยงก็คือมันต้องมีเลเวล 60 นะครับ ที่ผมทราบมา แล้วก็ทำ quest สัตว์เลี้ยงตรงนี้มันจะขึ้นมานะครับ ซ้ายมือเราทำเสร็จปุ๊บมันก็จะมี skill ขึ้นมาตรงนี้นะครับ skill สัตว์เลี้ยงก็คือจับสัตว์ตรงนี้นะครับ อันนี้เผื่อหลายคนสงสัยนะครับ จะขึ้นตรงนี้นะ แล้วก็เอามาใส่นะครับ เราก็จะมาจับสัตว์เลี้ยงกันนะครับ ผมเลือกเป็นโปลิงนะครับแล้วก็มันก็จะมีตรงนี้ให้ด้วยนะครับ หนังสติ๊กนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราจับสัตว์เลี้ยงง่ายขึ้นนะครับ ก็จะมีเนี่ยครับ เราสามารถซื้อได้เราก็เลือกก่อนนะครับ ตอนแรกผมเลือกโปลิงก่อนยิงไป เขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยอ่ะยิ่งจับได้ง่ายนะครับอย่ายิงให้มันตายอ่ะประมาณนี้ แล้วผมก็จับกด skill จับเลยปุ๊บ มันก็จะสล็อตให้นะครับ ก็แล้วแต่ดวงว่าเราจะได้หรือเปล่า เห็นว่ามันต้องเห็นไหมครับ จับไม่ได้ เห็นว่ามันต้องได้แอปเปิลนะครับ หรือได้อะไรนี่แหละของมันอ่ะมันถึงจะจับได้สมมติผมจะจับ ผมจับได้อยู่5รอบนะครับ เพราะว่านี่เนี่ยได้แอปเปิลเนี่ยแสดงว่าน่าจะได้แล้วมั้งครับเนี่ยโอเคเห็นไหมครับ มันขึ้นแอปเปิลแล้วก็คือได้อ่ะผมก็รับมาเลี้ยงเลยเพราะว่าผมยังไม่มีนะครับ อันนี้มันก็ให้ทำ quest นะครับ5ครั้งผมก็ต้องจับ5ครั้งผมจะมาจับเลยไม่ต้องยิงก็ได้ แบบนี้นะครับ วิธีการจับสัตว์เลี้ยง หลายๆคนคงยังไม่รู้กันเนาะตอนแรกผมก็ยังไม่รู้นะครับ งมอยู่นานเหมือนกันเนี่ยจับไปนะครับผม quest ครบละแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนแรกก็คือใครที่เล่นสายคีอย่างเช่นผมเนี่ยเล่นฮันคีเนาะมันมาตอนแรกอ่ะผมยังไม่ได้ศึกษาไงเรื่องสัตว์เลี้ยงอ่ะมันจะให้เลือกอาหารนะครับ มันจะให้เลือกอาหารอยู่3อันก็คือมีแอปเปิลแครอทแล้วก็อันนี้มีอยู่3อันนะครับ ถ้าใครจะจับตัวนี้นะครับ เรามาดูก่อนเนี่ยโปลิงก็คือใช้แอปเปิลนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ลูนาติกก็คือใช้แครอทนะครับผมจะจับตัวนี้แต่ต้องซื้อมาใหม่นะครับ เพื่อที่จะมาวิวัฒนาการให้เป็นตัวนี้เพราะว่ามันได้ค่า final คีนะครับ มันก็จะโอเคขึ้นนะครับสำหรับสายคีเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้ไปจับสัตว์กันเนาะเปิดใหม่ก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ พอดีเป็นช่องใหม่นะครับ ขอบคุณครับผม